โอ้ย สิไปไสมาไสก็ยาก ยากแต่นำงัวนำควาย คันเฮาบอกว่าเฮามีนัดกับหมู่ยังสิมาใส่เฮาอยู่ เอ้อ เอาเอาขี้คร้านนั่นให้เพิ่นจ่มพี่น้อง ก็สิไปได้ไปหาหญ้าไว้ให้ควายให้เพิ่นซะก่อนหั่นล่ะ จั่งค่อยสิได้ไป
เฮ็ดเองเบิดหลานนี่ก็เลย อุ้ย อีท่านมาเล่าอีมา อีท่านไปเปียกว่าน้องเลยสิเมาก่อน มันสิกำ ถ้าเป็นก็บ่บอกเฮาเด้ ถ้าว่าเฮาสิออกบ้านใส่ลักโลด จักเป็นหยัง เดี๋ยวไว้ขายกินเบิดทุกคนเลย เอาใส่กระเป๋าไว้อยู่ แต่บ่อยากเนาะ
ว่าสิไปหาหมู่แบบสวยๆเก๋ๆ เจ้าเบิ่งข่อยดูเบิดสภาพ ข่อยสิไปไสได้ ข่อยก็สิได้อยู่แต่กับงัวกับควายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ไป
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ แต่มีหีนะคะ แต่หีหมอยนะคะ
เริ่มงานพรุ่งนี้เลยครับ